สวัสดีครับมื้อนี้เราก็มาอยู่นาคือเก่าครับ จากเมื่อวานนี้เรามาเบิ่งนาแล้วมื้อนี้สิมาขุดกะปูครับเห็นรูกะปูหลายมื้อนี้ก็เตรียมของมาพร้อมแล้วนี่เสียมเสียมเนี่ยแล้วก็ของเด้อใส่กะปูจักสิได้บ่ได้มื้อนี้เตรียมมาพร้อมก่อนเตรียมเพื่อความพร้อมเดี๋ยวเดี๋ยววางของก่อนก็ลืมแนะนำด้วยนะครับสวัสดีกับช่องลั้นลา Channel ด้วยนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาไปเบิ่งผมขุดกระปูนะครับว่าสิได้บ่ได้อยู่นาล่ะมาเมื่อวานนี่เห็นรูกระปูมันหลายนะครับก็เลยสิมาลองขุดเบิ่งว่าสิได้บ่ได้เดี๋ยวพาไปเบิ่งเด้อไปอ่ะตอนนี้เราก็พร้อมแล้วครับของพายใส่แอวแล้วเสียมขั้นตอนแรกต้องไปเบิ่งหารูมันก่อนครับรูกระปูย่างหารูเนี่ยครับบรรยากาศอยู่นาครับเนี่ยรอหารูมันก่อนใส่น้อเนี่ยเราก็เอาอันนี้เอาเสียมนะครับเคลียร์เคลียร์เบิ่งมันสิเป็นรูรูกลมๆลึกลงไปนะครับเดี๋ยวเด้อผมหาก่อนเนี่ยพอแล้วพอแล้วเนี่ยสิพามาเบิ่งรูมันนี่นี่ครับรูมันนี่เนี่ยมันสิเป็นจั่งซี้เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมลองขุดให้เบิ่งเดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนเด้อนี่แหละครับมาผู้เดียวครับบ่มีคนถือกล้องให้ลำบากจั่งซี้แหละลำบากจั่งซี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยเด้อใส่ละตั้งใส่แล้วบัดนี้เอ้ยขออนุญาตเด้ออึ๊บเนี่ยรูนี่ครับรูนี่ อ่า มี แล้วก็ขุดไปเรื่อยๆครับขุดไปเรื่อยๆ พ่อแม่แล้ว พ่อแม่เราถิ่มความหวังให้เฮาครับ บอกเราสิมาขุดกระปูมื้อนี้ต้องเอาไปให้ได้ครับ เนี่ย เนี่ยที่ว่ามาเบิ่งหูมันนี่ครับ เนี่ยเราขุดขุดมาแล้วมันสิเป็นหูจังซี่ครับนี่ หูเข้าไปจังซี่แต่ละ เนี่ยเป็นหูเลิกเข้าไปครับ เดี๋ยวขุดต่อเลย ตั้งกล้องครับ มาผู้เดียวยาก ส่วนผู้ใดมากับบ่มานำ ยากอีกก่อน เอาละทีนี้ โอ้หูนี่ก็มีหูใหญ่พร้อม อาด มาหมานแท้บัดนี้ อืม เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว ผมนี่ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอัน กัดมือบ่ เดี๋ยวเดี๋ยว นั่นเห็นแล้วพี่น้อง อืม โอ้ยสับมันพร้อม โอ้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ นี่ นี่ครับพี่น้องตัวแรกตัวแรกมาแล้ว เนี่ยโฟกัสที่กล้อง เนี่ยตัวแรกมาแล้วบ่โฟกัสกับยามัน ใส่ของไว้ ใส่ไว้ ได้แล้วเด้อเฒ่าแม่เด้อกลับไปนี่เฒ่าแม่แล้วดมหำแท้มื้อนี้ ภูมิใจในตัวลูกชายเบิดเรา ต่อไปครับ โอ้หูนี่คือเลิกแท้นี่ โอ้โหนี่เลิกอี เดี๋ยวผมสิตัดภาพไปตอน ขุดออกได้เลยเด้อครับ นี่ครับได้อีกแล้ว เนี่ย โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่เด้เนี่ย ตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ย ตัวใหญ่ใส่ของไว้ อึ๊บ ใส่ของไว้ เดี๋ยวเราไปหาต่อ ใส่เนาะ เอาไปเอามาเห็นหูกบด้วยแบบนี้ นี่แหละครับวิธีอีสานบ้านเฮา เฮาก็ปืดไปเรื่อยๆย่างเลาะไป ฮ้อนก็ฮ้อนบัดนี้ ไปใส่หมดเนาะ ใส่ละใส่ละ ถมไปให้เพื่อนก่อน พอแล้ว เอาละครับหลังจาก ที่เฮาไปขุดมาเพิ่มครับ พามาเบิ้งครับ นี่ เดี๋ยวเด้อเนี่ย มีแต่ตัวใหญ่พุ่นนะ น่ะ กลับไปนี่สงสัย ใส่ละแสงเดี๋ยวเดี๋ยวหาแสงก่อน กลับไปนี่สงสัยถ้าแม่แล้วดมหำอยู่ เนี่ยขั้นตอนต่อไปสิใส่ปลาแล้วเนี่ย เนี่ย สิลงลงใส่ปลาลองเบิ่งเด้อได้บ่ได้เนี่ย เอาเดี๋ยวพาไปใส่ปลาเด้อ ไป นี่ครับหลังจากที่เราไปโตะไปขุดปูมาแล้ว ไม่พออาหารอาหารไม่พอกินนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวจะดักไอ้นี่ นี่ครับสูตรใหม่ครับทิ้งลงน้ำแล้วก็รอเวลาให้ปลา รอเวลาให้ปลาเข้ามานะครับ อ้าวฝากถือกล้องฮะ อ้าว นี่นะครับเออ เราไม่ต้องทำอะไรมากนะครับเนี่ย โยนลงไป ไม่จมทีนี้ อ๋อ ลืมสูตรไปครับ เราต้องหาตัวถ่วงก่อน เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวไปหาเอ๊ะ หาก่อนหาก่อน เสียนว่าล่ะ เอาอย่างว่าเฮ็บ
ก็ดินเอาเลย
ฮะ
กดเอาดินเอาก็ได้มั้ง ขวดใส่น้ำ
นี่
จมว่าขวดเดียว
จังหวะ รอดูนะครับขวดนี้กรอกน้ำ นี่ อ่าข้างหลังบ่มีวะ รอดูครับว่ามันจะจมหรือเปล่า ไป จมไหม นี่ครับเริ่มลงแล้วเริ่มแล้ว แล้วมันก็จะหนักข้างหน้าครับทีนี้ กูว่าไม่ได้กินหรอกว่ามื้อนี้ ลอย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีสูตรมีสูตร สงสัยต้องได้ลงน้ำด้วยแหละ เอ้ย หันหักจ้อย อย่าลอยลูกอย่าลอย เนี่ย นี่ ลงไปลูกลงไป เดี๋ยวสักพักพอเวลาโคน โคนหมดนะครับแล้วมันก็จะลอย
เราก็จะมาดูปลากัน
เนี่ย ลงทุนขนาดนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เนี่ย มา เอาเราก็ใส่ที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยว สักพักแล้วเราค่อยมาดูนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่า เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอดูกันเลยครับ